สวัสดีครับ เบื้องหลังของ MV ของน้องยูกินะครับเกาะเสม็ดเขตฮักก็ถือว่าแค่ปล่อยนะครับ performance การเต้นออกมา ให้ดูเป็นเรียกน้ำย่อยเล็กๆนะครับ ก็คือฮากันแล้วนะกับท่าเต้นของน้อง ซึ่งมีการร่อนเอวนะครับ เหมือนเป็นการระบำชาวเกาะนะทำให้ทุกคนเนี่ยอยากเห็น MV เร็วๆ อยากเห็นไวๆ รวมถึงตัวแอดด้วยนะ อยากเห็นอยากดู แต่ก็ชอบที่น้องร่อนเอวนะ เพราะว่าน้องเซ็กซี่ <laughs> นะครับ น้องยูกิเพ็ญผกาเนี่ยเขาก็ค่อยๆพัฒนาการไปเรื่อยๆนะ แต่เพลงนี้เชื่อว่าน้องมีการพัฒนาในเรื่องของเนื้อเพลงที่แข็งแรงขึ้น การร้องแข็งแรงขึ้น แล้วก็ท่าเต้นอะไรต่างๆ แข็งแรงขึ้น เพราะว่า MV นี้เนี่ยจะทำให้น้องดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่า MV เก่าๆที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าทางทีม production เนี่ยตั้งใจให้น้องเนี่ยออกมาเป็นผู้หญิงที่ดู strong ดูแข็งแรง แล้วก็ใน MV นี้เนี่ยน่าจะเอาพระเอก MV ที่เล่น MV น้องยูกิเพลงใจแต่งมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับน้องยูกิได้มีโอกาสไปทานข้าวนะครับที่ริมหาดนะครับในเกาะเสม็ดนั่นแหละนะเขาเรียกหาดทรายแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปกินกับพระเอก MV นั่นแหละนะแล้วก็มีท่านประจักษ์ชัยในห้างของเรานะครับ ก็คือถ่ายคลิปวิดีโอ มีชาวต่างชาติครับ ชาวจีน ชาวต่างชาติ รุมล้อมเลยนะ สุดยอดมากๆเลย เพราะว่าน้องยูกิเนี่ยเวลาปล่อยเพลงออกไปเนี่ยยอดวิวดีมากๆเลยนะครับทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพราะสมัยนี้ชาวต่างชาติหันมาเล่น YouTube กันมากขึ้น แล้วก็ YouTube เนี่ยมีมานานแล้วนะครับ การดู YouTube การดูสื่อต่างๆ ชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเขาก็เหมือนเราที่ไปอยู่ต่างประเทศนั่นแหละ ไปอยู่เมืองนอก เราเห็นสื่อคนฝรั่งเห็นชาวต่างชาติ มีเพลงมีผลงานเราก็จำหน้าได้นะ เราก็รู้ว่าเฮ้ยคนนี้คือใครคนนี้เฮ้ยมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเจอตัวจริงเฮ้ยมันใช่เขาก็ขอมาถ่ายรูปนะครับ ขอมาถ่ายรูปเลย เพราะว่าเขาเห็นตัวจริงเขาจำได้ แล้วยิ่งเป็นเพลงเกี่ยวกับหมอลำ เป็นเพลงเกี่ยวกับลูกทุ่ง เป็นเพลงอะไรที่แบบว่าแปลกๆ ซึ่งเมืองนอกเนี่ยเขาจะเป็นสากลจ๋าเลย แต่เขามาเมืองไทยเนี่ยเขาจะฟังเพลงแนวหมอลำ เพลงลูกทุ่งนะครับ นะ เอาง่ายๆครับ ฝรั่ง มาเมืองไทยจะไม่ชอบผู้หญิง ที่เป็นอินเตอร์ เหมือนประเทศเขา แต่ฝรั่งที่เป็นอินเตอร์แล้ว นะครับ กับเมืองที่เป็นอินเตอร์จะชอบผู้หญิงที่เป็นลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆบ้านๆ หรือเรียกง่ายๆว่าไม่ได้บูลลี่นะครับ ก็คือชอบคนผิวสี ที่ไม่ใช่สีเดียวกับเขา ฉะนั้นการฟังเพลงของฝรั่งอาจจะแตกต่างจาก การที่เราฟัง พวกเราในวัยรุ่น พวกเราในวัยกลางคนเราก็ฟังเพลงลูกทุ่งก็ได้ สากลก็ได้ สตริงก็ได้นะครับ หมอลำก็ได้ แต่ฝรั่งคือพอเห็นหมอลำดนตรีเอาเซิ้งเลยนะครับ ชอบ พอเห็นน้องยูกิมาโอ้โหขวัญใจเลยขอถ่ายรูปครับ คนจีนด้วยครับ มากันเต็มไปหมด เพราะว่าเนื้อเพลงของ ชาวอีสานนะครับ เสน่ห์ของหมอลำทางภาคอีสานเนี่ย จะมีในเรื่องของ เสน่ห์ มนต์เสน่ห์เขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์นะครับ แล้วสมัยนี้เพลงจะถูกรีมิกซ์โดยเอาดนตรีของ อะไรต่างๆเข้าไป เพื่อผสมผสานมีกลิ่นอายของอินเดียอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เพลงมัน smooth ขึ้นกลมกล่อมขึ้นอะไรประมาณนี้ ทำให้ แฟนเพลง ชาวต่างชาติเนี่ย ชอบมนต์เสน่ห์ของเพลงไทยนะครับ พอเขาจำหน้าได้เขาก็มาขอถ่ายรูปนะ ทั้งเด็กเล็ก เด็กแดง ชาวจีนนะครับ คนฝรั่งนะ ชอบมากมาขอถ่ายรูปกับน้องยูกิ แล้วยูกิตัวจริงหน้าเล็กนิดเดียวนะครับ หน้าน้องเล็กมากๆ หน้าสวยเป็นคนหน้าสวยครับ หน้าหวานยิ้มที ใจละลายเลยนะ น้องยูกิ เห็นมากับตาเนื้อแล้วนะครับ เลยพูดได้นะ ยังไง อย่าลืมนะครับ ฝาก Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับนะ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตในช่วงต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ